สบายดีเมิดสู่คู่สู่คนเด้อ สบายดีทุกทุกท่านที่เข้ามาเด้อ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภกับหวานใจเด้อ เดี๋ยวมาพบกับในช่วงหวยลาวเนาะ มาพบกับหวานใจกับช่วงหวยลาว หวยลาวมื้อนี้หวานใจได้ 3 กับ 7 เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้หวานใจได้ 3 กับ 7 ก็เจาะให้เนาะ 30 32 36 37 แล้วก็ 39 เจาะ 7 ก็มี 70 71 76 78 แล้วก็ 79 มื้อนี้หลักร้อยหวานใจมัก 0 เนาะ มัก 0 หลักร้อยเด้อ หวานใจชอบ 0 เดี๋ยวสิทวนตัวเลขให้อีกรอบเด้อ แนวทางหวยลาวมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูด 3 กับ 7 เด้อทุกท่านเด้อ ก็มี 30 32 36 37 แล้วก็ 39 เจาะ 7 ก็มี 70 71 76 78 แล้วก็ 79 ท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภกับแนวทางหวยลาว ในช่องของหวานใจเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเข้ามาเอาแนวทางดีๆ กับหวานใจเด้อ มาฮอดนี้กะ ขอให้ทุกๆ ท่านจงโชคดีเฮงๆ ปังๆ กับหวยลาวเด้อทุกๆ ท่านเด้อ